จะมีไปทำไมวะเวลาตายมันก็เอาไปไม่ได้อยู่ดี มันแปลกดีนะเราเสียเงินเป็นล้านสร้างบ้านมันเป็นเรื่องปกติ เราใช้เงินเป็นแสนซื้อรถมันเป็นเรื่องปกติเราเสียเงินซื้อโทรศัพท์เป็นหมื่นมันก็เป็นเรื่องปกติเราเสียเงินเป็นพันซื้อเสื้อผ้ามาใส่มันก็เป็นเรื่องปกติเราเสียเงินแบบนับไม่ถ้วนไปกินเหล้าไปสูบบุหรี่ไปเล่นการพนันมันเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเราเสียเวลากับเรื่องสุขภาพกับเรื่องตัวเองแค่ใช้เวลาปฏิบัติธรรมออกกำลังกายเรากลับอ้างว่าไม่มีเวลามันยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยวก่อนรู้ไหมเวลาคนไปงานศพเขาแค่ถามว่าคนตายตายเพราะอะไรมันไม่มีหรอกที่จะถามว่าไอ้คนตายเนี่ยนำศพไปเผาในรถยี่ห้ออะไรราคาเท่าไหร่คนตายใส่เสื้อผ้าอะไรใช้โทรศัพท์ราคาเท่าไหร่สรุปแล้วว่าชีวิตคนเรามันมีค่าน้อยกว่าบ้านน้อยกว่ารถน้อยกว่าโทรศัพท์น้อยกว่าเสื้อผ้าหรือแท้จริงแล้วสุขภาพของเราเนี่ยมันสำคัญกว่าทุกอย่าง เราสามารถซื้อทุกอย่างที่อยู่บนโลกนี้ได้แต่ มันไม่สามารถซื้อใครให้มาป่วยแทนเราได้หรอกเราใส่ใจกับสุขภาพตัวเองน้อยเกินไปไหมถามใจเราดูและเรามักจะรู้ตัวเมื่อมันสายไป เราเริ่มมาใส่ใจสุขภาพตั้งแต่วันนี้ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไปเถอะ รู้ไหมเมื่อไม่นานมาเนี้ยหลวงพี่ได้เกิดการเจ็บป่วยขึ้น เพราะทำงานหนักจนเกินไปและก็ใช้ข้ออ้างยอดฮิตว่าไม่มีเวลาพักผ่อนเลยทำงานหนักเวลาพักผ่อนไม่มีจนเวลานี้มันมาถึงกับตัวหลวงพี่เองและหลวงพี่ก็ได้ล้มป่วยลงเนื่องจากว่าเลือดเป็นพิษเป็นพังผืดที่ด้านหลังเส้นประสาทคอเส้นเลือดทับเส้นประสาททำให้หันซ้ายหันขวาลำบากและมันทำให้เราเนี่ยรู้เลยว่าแท้จริงแล้วชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ยืดยาวหรอกนะต่อให้เรามีความสามารถทำประโยชน์ให้กับคนอื่นมากขนาดไหนชีวิตของเรามันก็ยิ่งสั้นลงเชื่อไหมอำนาจชื่อเสียงเงินทองมันก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลามันก็ต้องเสื่อมคลายไปในที่สุดเราเคยสังเกตไหม ในเวลาที่เรากำลังเล่นโทรศัพท์มือถือเปิดไปที่แอปพลิเคชันตัวหนึ่งก็คือ Facebook เราได้เห็นผู้คนมากมายในโลกออนไลน์โพสต์เกี่ยวกับเรื่องของการเสียชีวิตของคนนั้นคนนี้ของเพื่อนหรือไม่ใช่เพื่อนของเราก็ตามเมื่อเราเห็นการเสียชีวิตเราก็ไปคอมเมนต์ว่าเสียใจด้วยจากการจากไปแต่หารู้ไหมว่าไอ้ความตายที่เราไปคอมเมนต์เนี่ยมันใกล้เราเข้ามาทุกทีทุกทีทุกวันเรามัวทำอะไรอยู่เรายังประมาทอยู่ในชีวิตใช่ไหม รู้ไหมพระพุทธเจ้าเนี่ยก่อนพระองค์จะปรินิพพานเนี่ยพระองค์ได้ตรัสกับเหล่าภิกษุทั้งหลายจะแปลเป็นไทยให้ได้ฟังว่าภิกษุทั้งหลายเธอจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด เรา ยังหลงอยู่ใช่ไหม เรายังใช้ชีวิตที่มันยังไร้ค่ายังหลงอยู่ในลาภยศแสงสีเสียงอยู่ใช่ไหมลองคิดดูนะในขณะที่เรากำลังหายใจ ทุกชั่วโมงทุกนาทีทุกวินาทีมีคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายเป็นร้อยเป็นพันเราอาจจะรู้เรื่องราวความเป็นความตายของคนอื่นรู้เรื่องราวในสิ่งรอบข้างรู้เรื่องราวของการเมืองและรู้เรื่องราวที่มันไร้สาระแต่เราไม่รู้เลยว่าเราเนี่ยจะตายเมื่อไหร่ ดังนั้นจึงขอฝากเอาไว้คิดในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ดูแลเขาหน่อยนะร่างกายเนี่ยเมื่อมันพังมันเสียขึ้นมามันไม่มีอะไรเปลี่ยนเหมือนรถยนต์และที่สำคัญเวลาคุณตายไปเนี่ยมันไม่มีใครบอกหรอกว่ามันไม่มีใครมาถามว่าคนตายเขาใส่เสื้อยี่ห้ออะไรและที่สำคัญที่สุดเวลาที่คุณตายไปเนี่ยเสื้อผ้าเงินทองสิ่งของมากมายมันไม่สามารถติดตัวเราไปได้หรอกมีใครที่ไหนเคยพูดไหมว่าคนตายมีบ้านกี่หลังคนตายขับรถยี่ห้ออะไรมันไม่มีหรอกมันมีแต่ว่าคนตายนะเขาตายไปแล้วเขาได้สร้างอะไรให้กับแผ่นดินนี้บ้างเขาได้สร้างประโยชน์ให้อะไรกับประเทศนี้บ้างได้ทำประโยชน์อะไรให้กับลูกหลานบ้างขอฝากแนวคิดนี้ไว้นะโยม ใช้ชีวิตให้มีคุณค่าประดุจว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าแคร์กันก็อย่าลืม Subscribe ให้ด้วยแล้วกัน สาธุสดชื่นหลวงพี่โดเรม่อนแล้วเจอกันในคลิปต่อไป